การในยุคสมัยใหม่ต่างก็ให้ความสำคัญกับกฎหมายครับโดยมองกฎหมายนั้นเป็นเครื่องมือในการปกครองมองกฎหมายนั้นในฐานะเป็นเครื่องมือในการอ้างความชอบธรรมในการใช้อำนาจของตนเอง อำนาจของตนเอง ระบอบเผด็จการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมืออยู่ในสี่ลักษณะสำคัญครับ ลักษณะแรก คือการเอากฎหมายไปห่อหุ้มปืน เมื่อเวลาใดก็ตามผู้เผด็จการคณะผู้เผด็จการอยากจะทำอะไร แทนที่จะสั่งการลงไปเลยแต่เขาจะแปลงความต้องการของเขานั้นให้กลายเป็นกฎหมายเสียก่อน มีหลากหลายวิธีครับวิธีแรกแนบเนียนน้อยหน่อยนั่นก็คือสั่งแล้วก็เอาคำสั่งของตัวเองเสกให้เป็นกฎหมาย วิธีที่สองดูแนบเนียนมากขึ้นคือไปตั้งสภาขึ้นมาแล้วให้สภาเป็นคนไปออกเป็นกฎหมาย นะครับหลังรัฐประหารที่ผ่านมาปีห้าเจ็ดเราพบเห็นว่าคณะรัฐประหารออกประกาศคำสั่งจำนวนมากเป็นไปตามความต้องการของผู้เผด็จการนั่นแหละแล้วก็ไปเสกมันให้มันกลายเป็นกฎหมาย หรือแนบเนียนมากขึ้นสร้างสภานิติบัญญัติขึ้นมาครับสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ไปตราเป็นพระราชบัญญัติออกมาให้ใช้แต่ทั้งหลายทั้งปวงเบื้องหลังของมันก็คือความต้องการของผู้เผด็จการเบื้องหลังของมันก็คือปืนแต่เอากฎหมายไปห่อหุ้มปืนเพื่อให้ปืนนั้นดูซอฟต์ดูอ่อนนุ่มดูมีความชอบธรรมมากขึ้น ลักษณะที่สองครับเมื่อมีกฎหมายห่อปืนมาแล้วก็ต้องเอากฎหมายห่อปืนไปใช้ เอากฎหมายที่ห่อหุ้มปืนไปใช้ต้องอาศัยใครต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ยกตัวอย่างเช่นมีกฎหมายออกมาแล้วครับเกี่ยวกับการชุมนุมสาธารณะ เสร็จแล้วเมื่อมีการชุมนุมเกิดขึ้น แทนที่จะเอาปืนไปยิงผู้ชุมนุมให้ตายจะอุ้มผู้ชุมนุมให้หายจะสร้างศาลเตี้ยขึ้นมาเอาผู้ชุมนุมไปเข้าคุกเลยไม่ใช่ครับเอาเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติการและการปฏิบัติการเหล่านั้นมาในนามของกฎหมาย มาในนามของการบังคับใช้กฎหมายเสร็จแล้วก็จับไปเอาไปดำเนินคดีแล้วศาลก็มีคำพิพากษาลงโทษอาจจะมีการให้จำคุกเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ก็ทำให้ผู้ชุมนุมคนนั้นแทนที่จะถูกอุ้มไปแทนที่จะถูกยิงไปแต่เขาถูกคำพิพากษาลงโทษหรืออีกกรณีหนึ่งครับเป็นความคุ้มกันให้กับบรรดาผู้เผด็จการเองด้วยการออกกฎหมายมาครับว่าสิ่งใดๆที่ใดก็ตามที่ผู้เผด็จการใช้อำนาจไปแล้วจะถือว่าไม่มีความผิด เมื่อไรก็ตามที่ประชาชนต้องการโต้แย้งตรวจสอบการใช้อำนาจของผู้เผด็จการบรรดาเจ้าหน้าที่ก็ดีหรือศาลก็ดีก็จะบอกว่า ตรวจสอบให้ไม่ได้เพราะมันมีกฎหมายคุ้มกันให้กับผู้เผด็จการอยู่ลักษณะที่สามครับนั่นก็คือการใช้กฎหมายไปอย่างไม่เป็นคุณต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน การใช้กฎหมายอย่างไม่แน่นอนชัดเจนจนทำให้ประชาชนนั้นไม่แน่ใจ จึงไม่กล้าที่จะใช้สิทธิเสรีภาพ เรามีรัฐธรรมนูญรับรองเสรีภาพของประชาชนเต็มไปหมดเสรีภาพในการพูดเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพในการชุมนุม แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณใช้เสรีภาพเหล่านี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับคุณอาจจะถูกดำเนินคดีได้อย่างเสมอแม้ประชาชนจะประเมินดูแล้วว่าในสายตาของวิญญูชนผู้มีเหตุมีผลนั้นสิ่งที่เขาแสดงออกไปสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาโพสต์ลงในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ต่างๆมันไม่เข้าองค์ประกอบความผิด แต่ด้วยวิธีการใช้กฎหมายแบบไม่ได้มาตรฐานเช่นนี้ก็สามารถเอาผิดได้อยู่ดีอย่างน้อยๆก็สามารถตั้งข้อหาไว้ก่อน เมื่อเกิดแบบนี้พี่น้องประชาชนก็เกิดความรู้สึกว่าการใช้เสรีภาพที่ตนมีแต่ละครั้งมันตกอยู่ภายใต้ความเสี่ยงทุกครั้งไป ใช้เสรีภาพในการพูดไม่รู้แล้วไม่รู้ว่าจะโดนหนึ่งหนึ่งสองไหมใช้เสรีภาพในการพูดไม่รู้ว่าจะโดนหนึ่งหนึ่งหกฐานยุยงปลุกปั่นไหมใช้เสรีภาพในการโพสต์ แสดงออกในทางคอมพิวเตอร์ไม่รู้ว่าจะผิดตามความผิดอาญาทางคอมพิวเตอร์หรือไม่อย่างไรดังนั้นเพื่อไม่อยากเสี่ยงภัยก็เลือกที่จะเซ็นเซอร์ตัวเองไม่ใช้เสรีภาพนั้นเสียจะดีกว่าการใช้กฎหมายอย่างไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายใช้ไปอย่างบิดผันหรือ abuse of power ยกตัวอย่างเช่นมีการออกหมายจับครับแต่ก็ไม่ไปจับหรอกครับเอาหมายจับเก็บไว้ในลิ้นชักจนกระทั่งบุคคลที่ถูกหมายจับนั้นเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวเริ่มรณรงค์ประเมินกันแล้วว่าต้องจับก็หยิบหมายจับมาใช้จับกุมเข้าอยากจะให้คนที่ชุมนุมออกไปจากพื้นที่แต่ไม่รู้จะใช้กฎหมายอะไรบางทีก็เข้าไปจับแล้วก็อ้างพรบความสะอาดเครื่องขยายเสียงใช้เสียงดังเกินควรต่างๆเป็นต้นหรือแม้กระทั่งประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเพื่อต้องการควบคุมโรคระบาดห้ามชุมนุมเพราะกลัวการชุมนุมทำให้เกิดโรคระบาด แต่ลึกๆแล้วต้องการห้ามการชุมนุมที่เป็นการต่อต้านประท้วงรัฐบาลต่างหาก นี่คือการใช้กฎหมายโดยไม่ตรงไปตามวัตถุประสงค์ใช้อำนาจอย่างบิดผันทั้งหมดที่ผมพูดมานี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเผด็จการในยุคสมัยใหม่ที่พยายามเอากฎหมายมาใช้เป็นเครื่องมือแทนที่จะใช้ปืนใช้กำลังทางกายภาพเข้ากดขี่ปราบปรามทุกอย่างมาในนามของกฎหมายทั้งสิ้นวิธีคิดของระบอบเผด็จการอำนาจนิยมจะแตกต่างจากวิธีคิดของระบอบประชาธิปไตยครับ บรรดาผู้ปกครองแบบเผด็จการอำนาจนิยมจะมองว่า ประชาชน ต้องอยู่เพื่อรัฐแต่วิธีคิดแบบระบอบประชาธิปไตยจะมองว่า รัฐเกิดขึ้นมาได้เพราะประชาชนให้มันเกิดขึ้นมา รัฐไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าปราศจากประชาชนวิธีคิดแบบเผด็จการอำนาจนิยมมองอำนาจจากข้างบนลงข้างล่างผู้ปกครองซึ่งมีอำนาจสูงสุดสั่งการลงมาให้คนข้างล่างทำแล้วก็ต้องทำแต่วิธีคิดแบบประชาธิปไตยจะมองว่าอำนาจเป็นของประชาชนคนส่วนใหญ่แล้วส่งมอบส่งทอดต่อไปให้กับผู้ปกครองซึ่งเป็นตัวแทนของเขาวิธีคิดแบบเผด็จการมองว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ใช้อำนาจรัฐทำอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการ ทั้งหมดนี้มาในนามของ reason of state เหตุผลของรัฐ เมื่อความจำเป็นของรัฐเรียกร้อง เมื่อเหตุผลของรัฐเรียกร้อง เมื่อประโยชน์โพดผลความต้องการของผู้เผด็จการเรียกร้อง เขาก็ใช้อำนาจทันที แต่วิธีคิดของสังคมประชาธิปไตยจะตรงกันข้ามครับ ผู้ที่ใช้อำนาจรัฐทั้งหลายจะใช้อำนาจละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนได้ ต้องมีกฎหมายให้อำนาจเสียก่อน วิธีคิดแบบเผด็จการจะมองว่าประชาชนไม่มีเสรีภาพในการทำอะไรเลย อยากทำอะไรต้องขออนุญาตรัฐก่อน แต่วิธีคิดแบบประชาธิปไตยตรงกันข้ามครับ ประชาชนใช้เสรีภาพในการกระทำการใดๆก็ได้ ตามที่ตนเองปรารถนา เว้นแต่มีกฎหมายไม่ให้ทำ นี่คือน้ำกับน้ำมันครับ ที่คิดกันคนละแบบ ดังนั้นถ้าเราบอกว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยจริง นี่คือแก่นแกนแก่นแท้สาระสำคัญของความเป็นประชาธิปไตยครับ นั่นก็คือประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุด ประชาชนเป็นผู้ทรงสิทธิและเสรีภาพ และรัฐเกิดขึ้นได้เพราะประชาชนมีอยู่ ประชาชนสร้างมันขึ้นมารวมตัวกันก่อตั้งรัฐขึ้นมา แต่นับตั้งแต่รัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด จนกระทั่งมาถึงยุคสืบทอดอำนาจจากคณะรัฐประหารในปัจจุบันนี้ เราพบเห็นการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ไม่เป็นไปตามหลักการแบบประชาธิปไตย ไม่สอดคล้องกับหลักนิติรัฐ หลายครั้งหลายหน เจ้าหน้าที่ใช้อำนาจข่มขู่คุกคาม ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยไม่มีกฎหมายให้อำนาจ อยากติดตามใครก็ขับรถสะกดรอยตาม จะไปตรวจสอบใคร ไปหาข่าวจากใคร ก็เอารถไปขับป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่หน้าบ้าน อยากจะมาหาข่าว ก็แฝงตัวเข้ามาอยู่ในที่ประชุม เขาอยากจะจัดกิจกรรมอะไรกันขึ้นมาภายใน ก็มาสะกดรอยตาม มาบันทึก มาถ่ายภาพ มาถ่ายคลิป มาถ่ายป้ายทะเบียนรถยนต์ของผู้มาร่วมงานต่างๆ มาจดชื่อผู้มาร่วมงานต่างๆ ทั้งหมดนี้ไม่มีกฎหมายอะไรให้อำนาจหรอกครับ แต่เขามาในนามรักษาความปลอดภัยให้ เข้ามาในนามของหาข่าว เข้ามาในนามขอความร่วมมือ หลายครั้งเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจไปตามกฎหมายก็จริง แต่ใช้ไปอย่างเกินกว่าเหตุ ไม่สอดคล้องกับหลักความได้สัดส่วน หลักความพอสมควรแก่เหตุ เจ้าหน้าที่มีอำนาจจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน คำว่าจำกัดหมายถึงเอาอำนาจ เอาสิทธิของประชาชนไปบางส่วนเท่านั้น ห้ามไม่ให้ประชาชน ห้ามไม่ให้ประชาชนใช้เสรีภาพในบางส่วนเท่านั้น นี่คือจำกัดครับ แต่ถ้ากำจัดคือทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนในเรื่องนั้นๆหายไปเลย หลายครั้งหลายหนไม่ใช่จำกัดสิทธิ์ครับ แต่เป็นการกำจัดสิทธิ์ เมื่อเจ้าหน้าที่มีอำนาจแล้ว ใช้อำนาจไปหลายครั้งก็ใช้อำนาจอย่างไม่เสมอภาคไม่เท่าเทียมกัน คนกลุ่มหนึ่งถ้าต้องการเชียร์รัฐบาลเต็มที่ แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งถ้าต้องการตรวจสอบประท้วงโต้แย้งรัฐบาลเป็นอันต้องมีคดีเป็นอันต้องถูกจับกุมคุมขังอยู่ร่ำไป ทั้งหมดนี้คือสภาพการของการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือนับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบันครับ บ่อยครั้งเรามักได้ยินคนพูดว่า ถ้าไม่ได้ทำผิดแล้วจะกลัวอะไร ตอบเขากลับไปดังๆเลยครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเรา ทำผิดแล้วเรากลัว หรือเราไม่ได้ทำผิดแล้วเราเลยไม่ต้องกลัว เจ้าหน้าที่ติดตามหรือเจ้าหน้าที่ใช้กฎหมายมาจัดการเรา แต่ต้องถามกลับไปดังๆต่างหากครับว่าเจ้าหน้าที่เอาอำนาจอะไร มาละเมิดสิทธิประชาชน เรามักจะได้ยินคนพูดว่า ถ้าเองไม่อยากเดือดร้อน เองนอนอยู่บ้านเฉยๆ ถ้าเองไม่อยากเดือดร้อน เองอย่าออกมาประท้วง อย่ามา ตรวจสอบ อย่ามาคัดค้านรัฐบาล ตอบเขากลับไปดังๆเลยครับว่า ประชาชนต่างหากที่เป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุด ประชาชนต่างหากที่เป็นผู้ทรงสิทธิและเสรีภาพ ประชาชนจึงย่อมมีอำนาจอยู่แล้ว มีสิทธิอยู่แล้วในการตรวจสอบ โต้แย้ง ประท้วงรัฐบาล เรามักจะพบเห็นว่าเจ้าหน้าที่บอกเอาไว้ว่า เขาจำเป็นที่จะต้องกระทำ เพราะเขากระทำตามที่นายสั่ง ถ้าเขาไม่ทำ เดี๋ยวนายก็เล่นงานเขา เขาก็จะถูกลงโทษอีก ต้องถามเขากลับไปดังๆเลยครับว่าเจ้านายที่แท้จริง ของบรรดาเจ้าหน้าที่เนี่ย คือประชาชนต่างหาก เพราะประชาชนเป็นผู้จ่ายภาษี เป็นผู้เสียภาษี เพื่อกลายไปเป็นงบประมาณแผ่นดิน และจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการให้กับเจ้าหน้าที่ต่างๆ นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าหน้าที่ ต้องยอมทำเพราะทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาของเจ้านายของตนเอง แต่ประชาชนคือเจ้านายของเจ้าหน้าที่ต่างหาก เพราะเป็นผู้เสียภาษี เป็นผู้เสียภาษีให้กลายเป็นงบประมาณแผ่นดิน แล้วกลายมาเป็นเงินเดือนของเจ้าหน้าที่ นี่ไม่ใช่เรื่องของถ้าไม่ได้ทำผิดกฎหมายแล้วคุณจะกลัวทำไม แต่มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่มีอำนาจ มาคุกคามมาละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนหรือไม่ มันไม่ใช่เรื่องของ ถ้าไม่อยากโดนคดีไม่อยากเดือดร้อนก็ให้นอนอยู่บ้านอย่าออกมาประท้วงรัฐบาล แต่มันคือเรื่องของประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ประชาชนเป็นผู้ทรงสิทธิและเสรีภาพ ประชาชนจึงมีความชอบธรรมในการตรวจสอบในการวิพากษ์วิจารณ์และในการประท้วงแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากรัฐบาล ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องหยุดการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องหยุดการใช้กฎหมายแบบไม่เห็นหัวประชาชน อำนาจดำรงอยู่ได้ อำนาจทำงานได้ ก็ต่อเมื่อพวกเราเชื่อว่าตรงนั้นมีอำนาจ ถ้าเราไม่เชื่ออีกแล้วว่าที่ตรงนั้นมีอำนาจอยู่ อำนาจก็จะสูญสลายหายไปทันที บรรดาการใช้กฎหมายต่างๆของเผด็จการสามารถเดินเครื่องได้อย่างเต็มที่ ก็เพราะว่าเรากลัวมัน ถ้าเราไม่กลัว ถ้าเราไม่เชื่ออีกต่อไป อำนาจของเผด็จการ กฎหมายของเผด็จการ ก็ไม่สามารถบรรลุผลได้ครับ